สวัสดีค่ะ วันนี้เพจเรานำเข้าใบปกขามนะคะ รุ่นทรัพย์เหลือล้น หกสอง นะคะ รับเพิ่มมาอีก ห้า องค์นะคะ รับประกันแท้นะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามตามจริงเลยนะคะ อย่างที่เห็นในรูปนี้เลยนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ของแท้จะต้องบล็อกคมชัดลึกนะคะ มีตา จมูก ปากชัดเจนนะคะ รูปไอ้ไข่นะคะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ทรัพย์เหลือล้น หกสอง นะคะ ใบปกขาม ท่านใดที่สนใจก็รีบจับจองกันเข้ามานะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ราคานี้หาพบเจอยากแล้วนะคะ ชัดเจนนะคะ ที่นี่เรามีแต่ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยนะคะ ทรัพย์เหลือล้น หกสอง นะคะ ทรัพย์เหลือล้น หกสอง รุ่นที่คุณกะละแมไปจุดประทัดนะคะ รุ่นที่คุณกะละแมบูชาไปนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าด้านหลังชัดเจนนะคะ มีโค้ดแจ่มแจ้งชัดเจนนะคะ สวยงาม ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ